ผัดไทยเยอะๆค่ะผัดไทยวันนี้ทำผัดไทยทานนะคะผัดไทยเยอะๆนะคะเห็ไยยนไหมคะ,อ,มคะอืมเยอะมากเลยไทยกุ้งสดหืมดูสีสันนะคะสีสันเนี่ยเผ็ดมากอร่อยไหมคะออร่ยอร่อยอ ไทยกุ้งสดนะคะดูตัวกุ้งนะคะดูกุ้งสดมากตัวใหญ่ด้วยการที่เรากินผัดไทยนะคะแล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือแคบหมูทุกครั้งทีามีผัดไทยนะคะเพิ่มคำจะไม่ขาดแคบหมูนะคะบ้านเนี้ยเชิญค่ะเชิญยโยด้วยกันนะคะ ลงมือแล้วนะคะน่าทานมากนะคะเผ็ดมากใส่พริกเกินใส่พริกเกินขนาดนะคะกรับกุุงกุุงตัวใหญ่มาก เต็มปากเป็นคำเส้นมันม่าผัดไทยเนี่ยอร่อยกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวอร่อยอาหารมื้อเย็นง่ายๆนะคะ นีก็ประมาณนี้ผัดไทยนี่เรียกข้าวบัวง่ายๆนะคะผัดไทยเส้นม,ม,มาม่าไม่ต้องปุงอะไรเลย ให้ซองมีครบทุกอย่างง่ายสำหรับทุกท่านที่อยู ables, uh, you know ่ต่างแดนนะคะอย่างเราเนี่ยง่ายสะดวกนะคะผิดถึงใจเป็นไรผลไม้เตรียมพร้อมนะคะ กนไปคุยไปบำลุกลับอยากทานส้มผลไม้ที่บ้านไม่ขาดผลไม้นะคะบำลุง เรื่องเผ็ดไม่ต้องถามใครอร่อยก็ไม่ต้องถามใครนะคะดูทั้ง,งสดทั้งใหญ่อร่อยมากอืม การซื้อแคปหมูนะคะที่ต่างประเทศนะคะเราเอาที่ว่ามีหนังนะคะจะอร่อยแต่ถ้าแบบว่าไม่มีหนังแบบพองแล้วนัองพองๆอ,ะอ่ะ,อะ แม่อร่อยแบบนี้อร่อยเขียวเลิอนอร่อยเผ็ดสุดใจจะต้องถามใครกินไปคุยไปสไตล์ของเราเองนะคะยัวย่วๆหลายๆท่านด้วยทำเองกินเองนะคะก,กินเสร็จก็

ไปคุยไปดูอะไรท่านด้วยนะเนี่ยอืถ้าไม่ผิดไม่ลอยนะคะมันต้องให้ลอยให้ผิดผิดพุ้งแปดตัวประมาณชักสองรอยห้าสิบกรัมได้นะคะตัวตัวใหญ่ ใส่ไข่ด้วยสามฟองถามว่าเผ็ดไหมโคตรเผ็ดอร่อยไหมโคตรอร่อยโทดนะคะเผ็ดน้ำนะมูกไหลแล้วเผ็ดมาก มินาวยอร่อยมากนี่คือการกินเยอะๆนะคะอูดุดกุงก้งดุกุ้งน่าทานมากเต็ปากเต็มคำ

ลาปากเราเรยวอร่รยมากทานข้าวต้องแบบนี่แหลกนะคะต้องต้องรีบเพราะว่าการรีบทานข้าวเนี่มันจะจุก altijd een gevangenisstap op. En als je dat wil kan het een gaan op 2 tot 5 jaar. Ben u een Afrikaans? Nee? Wat doe je af u de doel van de pan? Dan doe je het nog. Meneer en jij, dan gaan we dat? Ja. Wat zijn we? Meneer Het is eigenlijk een conflict. Het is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  สวยหมคะแตงโมย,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 ยั่วๆแก้เผ็ดได้ะ<ม>นะคะอ<ม>ืมยิ่งอร่อยหายเผ็ดเลยแต่งไม่มีเม็ดไม่มีเม็ดเลยแต่หวานสุดๆ บางลูกนะครับแต่งโอ้โหเม็ดเยอะมากไม่ชอบไม่ชอบยิงแบบนี้นะหืมจกใจเลยแกผิดได้นะครับ ทานง่ายอยู de i, de i ่ง่ายนะคะบ้านนี้ไม่ต้องได้ไข่ได้ไข่มาม่าก็อยู่ได้นะคะนี่ก็เป็นอาหารที่ย่อยง่ายๆนะคะวันนี้ก็ผัดมาม่าผัดไทยมาม่านะคะเดี๋ยวรอบดึกก็เป็นส้ม หรือก,ก็เป็นผลไม้ชนิดนี้นะคะบ้านนี้ขาดผลไม้ไม่ได้นะคะมีนี่ด้วยแต่ทุกอย่างทำในเข้าช่องตู้เย็นเรียบร้อยนะคะอ,อร่อยมากเลยอร่อยครบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้านะคะ